สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้กกมเกรียงกมลจะพาทุกๆคนไปสำรวจถ้ำห้วยบอนด้วยกันนะครับ คลิปนี้จะยาวมากนะครับเพราะอยากให้ทุกคนได้อารมณ์เหมือนกับได้ไปสำรวจถ้ำด้วยกัน พร้อมแล้วตามมาเลยนะครับ เริ่มต้นเส้นทางปากทางบ้านห้วยบอนทางขึ้นจุดชมวิวกิ่วลมนั่นเองนะครับ ขับมาไม่นานจะผ่านอ่างเก็บน้ำห้วยบอน ขับตรงต่อไปจะพบหมู่บ้านชนเผ่า หมู่บ้านห้วยมะยม ขับตรงต่อไปครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ แล้วเราจะพบทางแยกมีป้ายบอกชื่อสถานที่ วัดถ้ำห้วยบอน อย่ารอช้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นมากใช่ไหมครับ ขับตรงไปจนพบลานวัด จอดที่ร่มๆเลยครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำห้วยบอนนะครับ เราจะมาเที่ยวถ้ำห้วยบอนกันนะครับผมกำลังจะขึ้นบันได ไปสู่วัดนะครับ เราก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะเดินขึ้นไปให้ทุกคนดูนะครับ
ป่าที่นี่นะคะ ส่วนมากเราเรียกว่าเป็นป่าเบญจพรรณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันค่ะ
จากนี้ไปเป็นการเดินขึ้นบันไดขึ้นไปยังปากถ้ำนะครับ ผมจะพยายามเร่งคลิปให้ไวกระชับและให้เวียนศีรษะน้อยที่สุดนะครับ ระหว่างทางก็เยี่ยมชมธรรมชาติป่าเบญจพรรณกันนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดนะครับ สูงมากเลยครับผม อ่าโอเค จุดนี้อยากแนะนำให้ทุกๆคนสวมใส่รองเท้าผ้าใบมากันนะครับพกน้ำดื่มมากันด้วย ไว้ดับกระหายเวลาเหนื่อยจากการเดินขึ้นบันไดเป็นระยะเวลานานครับ ระหว่างทางจะมีจุดให้นั่งพักเป็นระยะระยะด้วยนะครับทุกคน เอาแค่นั่งพักกันประเดี๋ยวประดาวนะครับ อย่าให้ถึงขั้นต้องเตห่อข้าวมากินระหว่างทางกันเลยนะครับ ว่าแล้วก็จ้ำกันต่อไปครับ เอ้าจ้ำ จริงๆเนี่ยนะครับ เขามีทางที่ เราสามารถใช้รถขึ้นได้เลยนะครับ สะดวกสบายครับ ยัง แต่กลายเป็นว่า พาบอกให้ขึ้นทาง บันไดครับผม สุดยอดเลยครับ เหนื่อยมาก ถ้าเห็นแทงน้ำคู่นี้แปลว่าถึงปลายทางแล้วนะครับ ครับเมื่อพวกเราขึ้นบันไดมาจนถึงปากถ้ำห้วยบอนกันแล้วก็ไม่รอช้าครับเตห่อข้าวออกมากิน ไม่ใช่ครับพูดเล่นครับ หยุดพักดื่มน้ำและเตรียมอุปกรณ์หลอดไฟต่างๆครับเพราะว่าเดินขึ้นมากันเป็นระยะทางไกลและชันพอสมควรเลยครับ เมื่อเริ่มหายเหนื่อยกันแล้วก็ทยอยกันลงมาสำรวจภายในปากถ้ำกันครับ ก็พบว่ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่ให้เรากราบไหว้บูชาครับ ไม่รอช้าครับชักภาพสร้างภาพกันเสียหน่อยครับ และเรายังพบอีกว่า มีหินถล่มลงมาจนเกือบจะปิดปากถ้ำ จนเกือบจะเข้าดูภายในถ้ำไม่ได้เสียแล้วครับ นับว่ายังโชคดีครับ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เราพบชายประหลาดเดินออกจากถ้ำครับ เข้าข้างในเข้าไปได้นะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
มันลึกก่อน มันมันลึกเท่าไหร่ ครบระดับคนไหน
อ่า
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ อันนี้มาเอาอย่างครับเนี่ย
ขี้มุกครับ
อ๋อครับเป็นข้าว
ที่เขา
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
ตามสบายนะครับ
ครับผม ผมก็เรียงครับทุกคน
พร้อมแล้ว
ไปครับ เดินเข้ามาเพียงนิดเดียว เราก็เหลือบไปเห็นโพรงเล็กๆซ้ายมือครับ นายฝางพี่ชายไม่รอช้า รีบเข้าไปดู เป็นห้องเล็กๆ คล้ายเหมือนเคยมีคนเข้ามาพักอยู่ครับผม น่าทำคลิปยูทูบเบอร์นอนถ้ำสักคลิปกันนะครับ แต่คงไม่ใช่ผมหรอกครับ เพราะผมกลัวความมืด หลังจากสำรวจห้องเล็กแล้วก็เดินออกมาตามทางต่อไปครับ โอ้ลมเย็นครับอ่ะเดินไป ตรงนี้มีลมพัดมาเย็นครับ แสดงว่าจะต้องเจอทางออก เอ๊ะ ตรงนี้เหรอ ตันเหมือนกันเนาะ ไป ทางเดินจุดนี้เหมือนเราอยู่ในรังของหนอนยักษ์เลยครับ หันมาก็พบจุดน้ำหยดที่จะเกิดเป็นหินงอกหินย้อยในอนาคตครับ ว่าแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูกันสักหน่อยครับ จากกลัวๆนี่หายกลัวแล้วครับ ตั้งแต่ลุงเขาเดินสวนทางออกมาจากถ้ำครับ มีคนเข้ามาเขียนชื่อติดผนังเอาไว้อีกแล้วครับ เยอะแยะเลย ฝากทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวในถ้ำเราจะไม่สลักชื่อ เขียนชื่อ หรือข้อความใดๆไว้ตามผนังถ้ำนะครับ เพื่อคงความงามของธรรมชาติให้กับผู้คนที่เข้ามารับชมในภายหลัง ได้มีโอกาสได้รับชมความสวยงามของถ้ำตามธรรมชาติครับ จากจุดนี้อาจจะมีการเร่งภาพเป็นบางจังหวะนะครับ เพื่อให้มีความกระชับของเนื้อหาครับ อาจส่งผลให้ผู้รับชมบางท่านเกิดอาการเวียนศีรษะ สามารถหยุดพักการชมเป็นจังหวะจังหวะได้นะครับ เมื่อหายเวียนศีรษะแล้วกลับมาสำรวจถ้ำกันต่อนะครับ เดินลงมาถึงจุดนี้เราพบแผงหินงอกหินย้อยเป็นฉากหลังสวยงาม ไม่รอช้าครับ เก็บภาพมาฝากให้ทุกคนได้รับชมครับ ยกนิ้วหน่อยชูนิ้วโอเค เดินกันต่อครับทุกคน สังเกตเห็นเสาด้านซ้ายมือครับ งอกตั้งแต่พื้นจรดเพดานไปเลย สวยงามมากครับ จากนั้นสังเกตเห็นพื้นครับ เป็นสีดำทั่วบริเวณครับ เชื่อว่าจะเป็นขี้ค้างคาว และหลุมนี้น่าจะเป็นการขุดเอาขี้ค้างคาวของคนในพื้นที่นะครับ เอาไปขายครับ ส่วนด้านขวามือเป็นผนังหินงอกหินย้อย ดูแล้วแปลกตามากครับ เดินมาได้อีกนิดเดียว ต้องมุดลงอีกแล้วครับ ดูจากลักษณะของพื้นแล้ว เชื่อว่าถ้ำนี้น่าจะมีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมากเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอค้างคาวครับ เจอแต่ตั๊กแตน ผนังหินงอกขวามือนี้ มองเห็นแล้วแปลกตามากครับ เมื่อกระทบแสงไฟแล้วสวยงามจริงๆครับ ป้าลุยกันต่อครับ ทุกคนดูมีความมั่นใจครับ ไม่กลัวอะไรเลยครับ เห็นมุมไหนแปลกๆอยากเข้าไปสำรวจ เดินเข้าไปอย่างไม่เกรงกลัวเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ภายในบริเวณถ้ำห้วยบอนนะครับผม เป็นถ้ำที่เป็นหินงอกหินย้อยนะครับ ถ้ำหินปูน ได้ยินเสียงค้างคาวด้วยครับ ความรู้สึกผมตอนนี้นะครับ เหมือนอยู่ในรังของสัตว์ประหลาดในหนัง Starship Trooper ยังไงอย่างนั้นเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดินทรุดตัว หรือมีการขุดเอาขี้ค้างคาวออกไปนะครับ จุดนี้มองไปเห็นแท่งหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่ อยู่ตรงด้านนู้นเลยครับทุกคน ครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ ข้างในนี้เป็นถ้ำตัน สังเกตนะครับว่าเราเดินลงอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นโถงขนาดใหญ่สูงและกว้างครับผม มีการสร้าง เจดีย์ขนาดเล็กเอาไว้ให้เรากราบไหว้อีกแล้วครับ น่าจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าใกล้จะถึงทางออกแล้วครับผม ไม่ช้าเราก็เหลือบไปเห็นค้างคาวจำนวนมากอยู่บนเพดานถ้ำครับ เดินทางกันต่อครับ หลังจากที่เราไหว้พระตรงจุดนั้นแล้ว เดินมาพบโถงขนาดใหญ่อีกห้องนึงนะครับ เชื่อมต่อกัน เส้นทางดูขรุขระกว่าปกติ มีลักษณะเป็นทางลาดชันขึ้นครับ ตอนนี้ผมสังเกตเห็นว่าเริ่มมีแมลงเข้ามาเล่นไฟของหลอดไฟเราแล้วครับ เห็นจุดนู้นแล้ว อดไม่ได้ที่จะต้องไปสำรวจครับ ไปเราตามกันเข้าไปดูเลยครับ อะอะรูปปั้นอะไรไกลๆครับ ลองเข้าไปดูใกล้ๆ พบว่าเป็นรูปปั้นฤาษี หมุนวนไปวนมาสำรวจรอบตัว พบว่าเรายืนอยู่ข้าง ก้อนหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่ สวยงามแปลกตาครับ เหมือนเดิมครับ ชักภาพกันเสียหน่อย พอเลยจุดนี้ไปก็มีจุดให้เราแวะถ่ายภาพมากมายนะครับ ตามมานะครับทุกคน เพื่อเป็นการพักสายตานะครับ เราจะหยุดทำการเร่งคลิปให้มันเดินไปตามปกติสักครู่นะครับ ทุกคนลองชมไปพร้อมๆกันครับ
ฝานี่เหมือนมันนี่เลยนะ
ไม่อยู่ครับ ไฟฝั่งมันจ้าล่ำถอยออกมาหน่อย เออนะเห็นชัดละ ที่กล้องมันขาวจัด
อย่างคือมันมาตกแบบ ใจหินงอกหินย้อย
มาเจอกัน อืม ไปน้อง
อันนี้มันเป็นหิน
อ๋อหน้ามาขังอยู่ในหิน
ตรงนี้น่าจะเป็นแอ่งน้ำเมื่อกี้
อืมแห้งมาแล้วกะ
เป็นหินปูน
อืมโอเค
ถ้าฝนตกก็มีน้ำ
อืม โอ้ตรงนี้เป็น หินงอกหินย้อยขนาดใหญ่
ถ้าน้ำอ่ะ
อืม
แมงมุมยักษ์ทุกคน
ท่าทางมันจะมี ทางจะมีน้ำ ตรงนี้ใครว่ามันเป็นแอ่ง แต่ตอนนี้ จากจุดนี้ไปเราก็จะเริ่มมีการเร่งคลิปเป็นบางจังหวะตัดต่อเป็นบางจังหวะเพื่อลดอาการเวียนศีรษะนะครับใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับอดทนกันอีกสักนิดครับทุกคน
มีคนมาก่อกองไฟด้วย คุณลุงเมื่อกี้นี่เอง
อ่า เราอาจจะมียูทูบเบอร์สายนอนถ้ำ <laughs> แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน เราจะติดตามคุณครูมิ้นไปทุกเส้นทางนะครับ
อันนั้นเป็นโพรงเหรอจ๊ะ คงจะเป็นคุณลุงตะกี้แหละ อันนี้มันคือดินจ้ะ
ดินหรือเปล่า
เฮ้ย เออ
มันคืออย่างดิน
ดิน
มันคือดินครับ
เดี๋ยว
แล้วก็มีซุดตัวด้วยนะต้องระวังเนาะ จากจุดนี้ไปเป็นการเริ่มต้นของการปีนป่ายเพื่อออกจากถ้ำไปสู่ปากทางออกนะครับ หากใครที่มาครั้งแรกโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ดูจากจุดนี้แล้วไม่เหมาะกับการมาเที่ยวถ้ำในฤดูฝนเลยนะครับทุกคน อ่ะครับ ตอนนี้เรากำลัง ปีนทางชันเพื่อจะออกด้านทางออกนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกยุงเยอะเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวเราเดินชิดผนังไว้นะครับผม ตั้งแต่จุดนี้ไปวิชาปีนป่ายที่ทุกคนมีต้องงัดเอาออกมาใช้กันให้หมดแล้วนะครับ หากไม่เต็มที่ท่านอาจจะต้องกลิ้งลงไปเลย จุดนี้เป็นไฮไลท์ของถ้ำห้วยบอนเลยนะครับ ที่จะต้อง adventure สักนิดนึงสำหรับการปีนป่ายเพื่อออกไปยังปากถ้ำด้านทางออกครับ สูงไม่สูงทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าแสงส่องลงไปไม่ถึงปลายทางเลยครับผม ว่าแล้วก็ ปีนป่ายกันต่อครับ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ระยะเวลาตั้งแต่การเดินถ้ำจนมาถึงด้านทางออกนี้ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เริ่มอยากจะมาสัมผัสถ้ำห้วยบอนแห่งนี้กันแล้วหรือยังครับ เป็นถ้ำที่ไม่มีแสงสว่างไม่มีระบบไฟฟ้าใดๆอำนวยความสะดวกให้เลยนะครับ เป็นการ adventure อย่างแท้จริงสำหรับครอบครัวครับ และแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงทางออกนะครับ
โอ้ ขาสั่น สูงเกิน
ขออนุญาต
เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
ขากลับนะครับ เราเดินออกจากปากถ้ำกันมาแล้วนะครับ ก็เป็นเดินเส้นทางธรรมชาตินะครับ กลับสู่ ข้างล่างครับ ดูครับปากถ้ำครับผม หลังจากที่ออกมาถึงปากถ้ำทางออก เก็บอุปกรณ์แสงสว่าง ดื่มน้ำถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาเดินป่าเพื่อกลับไปยังปากถ้ำทางเข้าครับ ตรงจุดนี้สำคัญ ผมคิดว่ายากกว่าการเดินในถ้ำซะอีกนะครับ เพราะเราอาจจะหลงป่าได้ ส่วนของการเดินป่านี้จัดทำขึ้นไว้เผื่อกรณีมีคนดูคลิป และมาเที่ยวตามคลิปของเรา เวลาออกจากปากถ้ำและเดินทางกลับจะได้ไม่หลงป่าครับ ดังคำกล่าวที่ว่าธรรมดาโลกไม่จำต้องแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็เดินเลาะถ้ำมานะครับภูเขาที่เป็นถ้ำนะครับ โอ้ เพื่อกะที่จะไป ปากถ้ำนะครับกลับทางเดิมนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ แต่ว่า คันมากเลยครับ แมลงด้วยครับ ผมอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นครับ ใช้กันสั่นของกล้องครับผม เดินกลับมาเจอแท้งน้ำแบบนี้แปลว่าเดินมาถูกทางแล้วครับ ถึงจุดนี้แล้วทุกๆคนคงจะจำได้แล้วนะครับว่าเราเดินมาเมื่อตอนต้นคลิปครับ เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ adventure มาก
ชอบตรงไหนเป็นพิเศษครับ
ชอบตรง ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> คุณได้พอครับพูดจัดเต็ม
สนุกมากค่ะ ถ้ำสำหรับถ้ำห้วยบอนนี้นะคะ เป็นถ้ำที่ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเยอะ ฉะนั้นเราจะเห็นความเป็นธรรมชาติมากค่ะ แต่ในถ้ำนี้ก็จะมีคนเก็บขี้ค้างคาวอยู่ทำให้ถ้ำดูสะอาดสะอ้านน่ามาเที่ยวชมค่ะ เยี่ยม
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมมากๆเลยครับ
คุณครูต่อพงศ์ครับ
เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ เดินทางกลับกันแล้วครับผม และแล้วเราก็เดินทางกลับลงมาจนถึงต้นทางตอนที่เราเริ่มต้นคลิปกันแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาการเที่ยวทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงเศษๆครับสนุกมากครับทุกคน
สำหรับทริปนี้นะคะที่วัดถ้ำห้วยบอนค่ะ จัดได้ว่าเป็นการเข้าถ้ำที่สนุกมากค่ะ เป็นถ้ำที่เราได้มาเรียนรู้ธรรมชาติได้อย่างเยี่ยมเลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ